แต่ก่อนที่เราจะไปนะคะ อยากเช็ค status ตอนนี้กันก่อนนะคะว่าแต่ละคนในที่นี้เนี่ยปกติแล้วนะคะมีการเสพสื่อ หรือว่าบริโภคสื่อไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือดูทีวีอันนี้อาจจะไม่ค่อยดูทีวีแล้วเนาะหรือแบบดูมือถืออะไรอย่างเงี้ยกันมากน้อยแค่ไหนคะ เดี๋ยวมาดูตัว research กันว่าดีกว่าว่า แล้วคนที่เขาไปเก็บ Data มาเนี่ยไม่ใช่พอแค่พวกเราที่อยู่ในห้องนี้นะคะ แต่ว่าคนข้างนอกหรือคนทั่วโลกเนี่ยเขามีพฤติกรรมการเสพสื่ออย่างไรกันบ้างนะคะ เอาอย่างนี้ดีกว่านะคะ อันนี้เอา World Digital Report มาให้ดูนะคะ โดยปกติแล้วเนี่ยประชากรบนโลกนี่เป็นประมาณเจ็ด billion เนาะ เจ็ดพัน ล้านใช่ไหมคะ ครึ่งหนึ่งเนี่ยใช้มือถือไปแล้ว และในครึ่งหนึ่งนี้เนี่ยก็เล่นโซเชียลมีเดียเช่นกัน นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าครึ่งครึ่งของประชากรบนโลกตอนนี้นะคะ มีจำนวน user ที่ตัวเลขเนี่ยจะสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆด้วยนะคะ และในเชิงของเจาะลึกเข้าไปอีกนะคะ ในส่วนของการใช้งานอินเทอร์เน็ต ไม่ว่าจะเป็น device ไหนก็ตามนะคะ จะเป็นคอม จะเป็นมือถือ จะเป็นอะไรก็ตามนะ ปกติแล้วเราใช้เวลาโดยเฉลี่ยนะคะ ประมาณ ประมาณ หก ชั่วโมง เพราะฉะนั้นวันหนึ่งเรามีทั้งหมด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใช่ไหมคะทำงานเซ แปดชั่วโมง เก้า ชั่วโมงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ เรียกได้ว่ามันคือส่วนหนึ่งของชีวิตเราเลยนะคะ ควบไปบางทีเนี่ยก็ควบตอนทำงานด้วย แล้วก็ควบตอนที่เรานอนหลับก่อนจะนอนด้วยใช่ไหมคะ เจาะลึกกันมากไปมากกว่านี้นะคะ ถ้า เป็น มือถือล่ะนะคะ การใช้งานมือถือล่ะ โดยเฉลี่ยนะคะ เราจะใช้งานเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สาม ชั่วโมง นะคะสามชั่วโมงถ้าแบบโดยเฉลี่ยทั่วโลกเลยเนาะ คนไทยอาจจะแบบเยอะกว่านิดนึงนะคะ ด้วยสถิติเราเล่นโซเชียลค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ว่าโดยโดยเฉลี่ยทั่วโลกนะคะ เวลาที่เราเล่นมือถือเนี่ยก็จะประมาณสามชั่วโมงนะคะ แล้วก็ครึ่งหนึ่งเนี่ยใช้ไปกับการสื่อสารนะคะ ใช้แอปที่เกี่ยวกับ communication แล้วก็โซเชียลมีเดียต่างๆ ส่วนใหญ่เลยนะคะ ครึ่งครึ่งเลย ที่เหลือจะ research จะนู่นจะนี่จะนั่นอะไรนั่นก็อีกครึ่งหนึ่งนะคะ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยมันคือการสื่อสาร จะเห็นได้เลยนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันอยู่รอบตัวเรา แล้วมันก็ส่งผลกระทบต่อเราอยู่นะคะ ณ ปัจจุบันนี้ด้วย โอเคนะคะ คำถามก็คือการบริโภคสื่อส่งผลกระทบต่อเราหรือไม่ การบริโภคสื่อส่งผลกระทบต่อตัวเรามากๆนะคะ และมันมีกลไกของมันอยู่ในนั้น ทำไมเราถึงจดจำนะคะ ทำไมเราถึงรู้สึกว่าเออสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ต้องทำตามนะคะ ก็อยากจะแนะนำสิ่งนี้นะคะที่อยู่ในตัวเรานะคะ ให้ทุกท่านได้เข้าใจมันมากยิ่งขึ้นนะคะ กลไกและก็การทำงานของมันอยู่ในสิ่งนี้เลยค่ะ มันคือสิ่งที่เรียกว่าสมองเนาะ คือสมองของเราเนี่ยแหละที่ทำหน้าที่ของมันอย่างเต็มประสิทธิภาพทุกๆวันนะคะ รวมไปถึงเวลาที่เขาช่วยเราในการเสพคอนเทนต์ต่างๆด้วยโดยปกติแล้วนะคะ มันจะมีอวัยวะหนึ่งค่ะ ที่เชื่อมต่อติดกับสมองเรา เพียงแค่อวัยวะเดียวเท่านั้น ที่เชื่อมต่อตรงเลยเข้าสมองเรา นั่นคือคือดวงตานะคะ เป็นอวัยวะเดียวเลยจริงๆนะคะ ที่เชื่อมต่อตรงเข้ากับสมองเรา นั่นแปลว่า มันเลยไม่แปลกที่การเสพคอนเทนต์หรืออะไรก็ตามเนี่ยมันทำให้พฤติกรรมของเราเนี่ยมีแนวโน้มที่จะทำตามมันไปด้วยนะคะ เพราะมัน process เร็วมากนะคะ process เร็วขนาดไหนนะคะ เรียกได้ว่า สมองเราเนี่ยสามารถประมวลภาพได้เร็วกว่าข้อมูลอื่นๆ ถึง หกหมื่น เท่าเลยทีเดียวนะคะ นั่นคือความเร็วของการ process ภาพนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราดูภาพเราดูสื่อเราดูคอนเทนต์อะไรต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นจาก channel ไหนก็ตาม มือถือหนังสือทีวีหรืออะไรก็ตามนะคะ มันประมวลเร็วมากๆ แล้วมันก็จะแปลผลด้วยนะคะ มันไม่ได้แค่แบบมองเห็นอย่างเดียวนะคะ มันทำการประมวลผลและแปลผลด้วยนะคะ นั่นเลยเป็นสิ่งที่เราเรียกในเชิงของจิตวิทยานะคะว่า observational learning นะคะ หรือการเรียนรู้จากการสังเกต อันนี้ง่ายมากเลย ลองยกตัวอย่างง่ายๆก็ได้ เวลาที่เราตอนเป็นเด็กนะคะ แล้วก็ อาจจะทำพฤติกรรมเลียนแบบผู้ใหญ่ เช่น คุณพ่อคุณแม่หรือว่าบุคคลที่เลี้ยงดูเรามาใช่ไหมคะ มันก็ค่อนข้างง่ายมากๆเลย เด็กเด็กๆทารกเนี่ยจะแบบ copy behavior ง่ายมากๆนะคะ เพราะว่าเขารับภาพจากตา แล้วเขาก็ไม่รู้นะคะว่ามันผิดหรือถูกไม่รู้แหละ แต่มีคนทำนะพอมีคนทำปุ๊บอยากทำตามบ้างนะคะ มันเป็นธรรมชาติ มันเป็นออโต้ เพราะฉะนั้นเนี่ยภาพที่เรารับมาไม่ว่าจะเป็นภาพอะไรก็ตามนะคะ จะส่งผลต่อตัวเราหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งความคิดนะคะคำพูดนะคะ แล้วก็การกระทำทีนี้ถามว่ามันมีข้อดีหรือข้อเสียอย่างไรบ้างทันต่อเหตุการณ์นะขอบคุณมากเลยค่ะทันต่อเหตุการณ์เนาะไม่ว่ามันจะแบบมีอะไรเกิดขึ้นก็ตาม แล้วสมัยนี้ก็คือมันทุกอย่างมันเชื่อมกันเร็วหมดเลยใช่ไหมคะก็ทันต่อเหตุการณ์มีอย่างอื่นอีกไหมคะอ่าถ้าเจออะไรที่มีประโยชน์ก็คือเอาไปใช้ได้เลยนะคะ ดีมากๆเลยขอบคุณสำหรับคำตอบนะคะ ให้เพิ่มเติมละกันนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเวลาที่เราเสพสื่อปุ๊บเนี่ยมันสามารถ แน่นอนมันคือการขยายมุมมองของเรานะคะ ให้มันกว้างออกไป เหมือนอารมณ์เวลาที่มีใครเคยมีเพื่อนไปแลกเปลี่ยนที่ต่างประเทศบ้างไหมคะ น่าจะเคยมีเนาะประสบการณ์เนาะที่แบบเพื่อนไปแลกเปลี่ยนต่างประเทศ แล้วเคยไหมคะที่เขากลับมาแล้วเขาเป็นอีกคนหนึ่ง <laughs> เยอะเลยใช่ไหมคะ ดูแบบคุณดูเขาเปลี่ยนไปอ่ะไม่รู้ไม่รู้ทำไมแต่ดูเขาเปลี่ยนไปนะคะไอความว่าเปลี่ยนไปเนี่ยคืออะไรนะคะคำว่าเปลี่ยนไปคือการที่เขาออกไปปุ๊บแล้วเขาไปขยายมุมมองเขาเพิ่มมากยิ่งขึ้น นะคะ ผ่านการรับรู้ผ่านการพูดคุยผ่านแบบมุมมองผ่านอะไรก็ตามที่เขาเข้าไปเสพตอนนี้เขาอยู่ที่นั่นนะคะ แล้วเขากลับมาปุ๊บมันทำให้เขาขยายมุมมองนะคะแล้วก็เปลี่ยนไปนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะคะมันก็มีข้อดีของมันค่อนข้างเยอะมากเช่นกันนะคะ ปรับมุมมองขยายมุมมอง รวมไปถึงเชื่อมต่อให้คนเข้าถึงกันมากยิ่งขึ้นนะคะทำให้เราทันเหตุการณ์นะคะ อย่างที่บอกเมื่อกี้ถูกต้องเลย รวมไปถึงนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าถามว่าอันนี้เป็นข้อดีเนาะข้อเสียของมันก็มีเช่นกันนะคะ เพราะว่าโดยปกติแล้วนะคะ มนุษย์เป็น มันเหมือนกับว่าเรามีฟังก์ชันการ survival อยู่ในตัวค่อนข้างเยอะนะคะแบบเหมือนเราต้องเอาชีวิตรอดเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมีการ compare หรือเปรียบเทียบตัวเองกับสิ่งที่เราเห็นอยู่ตลอดเวลานะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราเสพสื่อก็เช่นกันเรามองเห็นภาพถูกไหมคะภาพมันเปลี่ยนแค่ว่าจากที่เราแบบ in person แบบนี้เปลี่ยนไปอยู่บนสื่อเท่านั้นเองพอเรามีการเปรียบเทียบปุ๊บหรือเราเห็นว่าเฮ้ยสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่คนดูค่อนข้างเยอะนะคะแล้วการที่คนดูค่อนข้างเยอะหมายความว่ายังไงคนดูเยอะหมายความว่ามัน acceptable หรือเปล่านะ แปลว่าคนดูเยอะแปลว่าคนยอมรับสิ่งนี้หรือเปล่านะ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้เราแปลต่อเพราะฉะนั้นสิ่งนี้น่าจะเป็นมาตรฐาน ได้หรือเปล่านะ มีใครดูซีรีส์เกาหลีบ้างไหมคะ โอเคนะคะโอ้โห Korean fan เต็มไปหมดเลยนะคะนี่ก็เป็นหนึ่งใน Korean fan เหมือนกันนะคะโดยปกติแล้วนะคะถ้าเราย้อนกลับไปเมื่อประมาณสิบห้าปีที่แล้วนะคะสมัยที่ Korean Fever ยังไม่เข้ามาที่ประเทศไทยนะคะคนไทยจะมองคนเกาหลีว่าเป็นคนหน้าตาแบบ จืดจืดแบบใส่หัวเลยข้างหลังก็ใส่หัวนะคือแบบจืดๆเนาะจะจืดๆหน่อยเนาะแต่ไม่รู้ทำไมนะคะพอ Korean Fever Wave มันมัน wave มันขึ้นมาเรื่อยๆเนาะเราเห็นผู้คนที่มีหน้าตาเกาหลีเนี่ยสวยๆเนี่ยขึ้นมาเยอะขึ้นเรื่อยๆนะคะกลายเป็นว่าเด็กสมัยนี้เนี่ยหน้าเป็นแบบทรงเกาหลีหมดแล้ว นะคะการทำผมเอยทุกอย่างเอยมันก็จะกลายเป็นทรงเกาหลีไปหมดนะคะเพราะว่ามันคือความ mass ที่เข้ามาพอความ mass ที่เข้ามาหมายถึงอะไรมันหมายถึงว่าการที่เราเซตสิ่งสิ่งนั้นเอาไว้เนี่ยเป็นสิ่งที่คนให้การยอมรับ แปลว่ามันน่าจะเป็น standard แปลว่ามันน่าจะเป็นสิ่งที่เราควรทำ หรือเปล่านะคะหรือเปล่าเนี่ยคือคำที่ต้องถามต่อหรือเปล่าแต่มัน set standard อะไรบางอย่างแน่ๆแหละนะคะรวมไปถึงเวลาที่เราเสพคอนเทนต์สมัยนี้เนาะตอนนี้มันทุกอย่างมันเชื่อมถึงกันหมดเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะโดนสิ่งที่เราเรียกว่า bombard นะคะคือโดนกระหน่ำมาด้วยข้อมูลต่างๆมากมายซึ่งข้อมูลต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันเป็นหน้าที่ของเราด้วยนะคะที่เราต้องเช็คอีกทีนึงว่ามันถูกหรือเปล่า นะคะเพราะว่ามันมันรวดเร็วเนาะทุกใครๆก็แชร์ได้ใช่ไหมคะใครๆก็เป็นเจ้าของคอนเทนต์ได้เดี๋ยวนี้นะคะเพราะฉะนั้นมันเลยเป็นหน้าที่ของเราในฐานะผู้บริโภคสื่อที่จะต้องดูว่าข้อมูลที่เราได้มาเนี่ย source อยู่ไหน source ก็คือที่มาของมันมาจากที่ไหนนะคะหรือมันมีการกรองมันมีผ่านการหลักคิดวิเคราะห์อะไรยังไงบ้างนะคะเพื่อป้องกันผลกระทบ fake news นะคะหรือว่า propaganda นะคะหลายๆท่านที่เคยเรียนสื่อมาจะได้ยินคำนี้นะ propaganda หรือว่าโฆษณาชวนเชื่อนะคะซึ่ง throughout history เนี่ยตลอดระยะเวลาประวัติศาสตร์เราเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าทุกๆ movement ของการเคลื่อนไหวสังคมนะคะมันจะมาจากการส่งข่าวเนี่ยแหละ มันจะมาจากการเสพสื่อเนี่ยแหละแล้วไอ้ propaganda หรือว่า fake news เนี่ยคือตัวปั่นชั้นดีเลยนะคะที่ทำให้คนเนี่ยเกิดการเคลื่อนไหว นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเอฟเฟกมันค่อนข้างเยอะมากเลยเลยหน้าที่ของเราที่ต้องเช็คให้ดีและอีกสิ่งสิ่งหนึ่งนะของการโดน bombard ข้อมูลนะคะ เดี๋ยวนี้จะมีโรคอีกโรคหนึ่งขึ้นมาใหม่นะคะชื่อโรคว่า social media fatigue นะเคยได้ยินคำนี้ไหม fatigue แปลว่าความแบบความเหนื่อยล้า F A T I G U E เนาะหรือแบบแบบเป็นความเหนื่อยล้ามันคือการเสพสื่อเยอะๆจนแบบร่างกายมันไม่ไหวแล้วอะมัน overwhelm มันคือสภาวะที่ร่างกายรู้สึกแบบ อยากไป social detox อาจจะเคยได้ยินคำนี้ social detox นะคะแบบหยุดเล่นมือถือไปเลยสามวันอย่างนี้นะคะมันเกิดจากสิ่งนี้แหละค่ะเพราะเราโดนเยอะเกินไปแล้วสมองเรามีการประมวลผลตลอดเวลาแล้วมันเหนื่อยนะคะมันคือความเหนื่อยมันคือความ fatigue ที่เกิดขึ้นนะคะก็เป็นอีกโรคหนึ่งนะคะที่เราต้องให้ความสำคัญเพราะฉะนั้นแน่ๆเลยนะคะในฐานะผู้บริโภคเนี่ย ถ้ามีสิ่งหนึ่งนะคะที่เราสามารถเรียนรู้ได้จากการเสพสื่อนะคะการเสพสื่อไม่ผิดเลยนะคะเราสามารถเสพคอนเทนต์ได้นะคะแต่เราต้องเป็น conscious consumer ค่ะ conscious consumer คือเป็นผู้บริโภคที่บริโภคอย่างมีจิตจิตสำนึกหรือมีสตินั่นเองนะคะเป็นผู้บริโภคอย่างมีสติเสพสื่ออย่างมีสตินะคะแล้วก็วันนี้เพิ่มเติมมาด้วยนะคะเพราะว่าเรามาเรียนด้าน communication โดยตรงใช่ไหมคะบางท่านอาจจะแบบเออเอาความรู้นี้ไปใช้ในการแบบทำแคมเปญหรือว่าบางท่านอาจจะเอาไปทำ production หรืออาจจะเอาไปทำคอนเทนต์อะไรก็ตามนะคะที่ทุกคนมี tools อยู่ในมือเนาะนอกเหนือจากการเป็น conscious consumer แล้วเนี่ยอยากให้เป็น conscious creator ด้วย นะคะผู้คิดว่ามันคือ responsibility นะของคนที่ผลิตสื่อ มันคือความรับผิดชอบอะว่าเรารู้ว่า impact ของมันอะมันไปได้ไกลขนาดไหนนะคะแน่นอนแบบการเป็นการทำคลิปมีคนเคยบอกผู้มานะคะเมื่อเมื่อวันที่เราไปคุยกับ The Standard นะคะ พี่เคนบอกว่า ทำวิดีโอล้านวิวอะ ไม่ยากหรอก แต่ความยากมันอยู่ที่ว่ามันโดน target หรือเปล่า มันถูกคอนเทนต์หรือเปล่า นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการเป็น conscious creator นะคะมันไม่ใช่สักแต่ว่าแบบปั่นยอดวิวอย่างเดียวหนึ่งล้านสิบล้านอะไรเงี้ยว่าไปแต่มันไม่มีประโยชน์อะไรในคอนเทนต์นั้นเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย be conscious นะคะ คำถามถัดมาก็คือ แล้วเราจะเป็น conscious creator ได้อย่างไร นะคะเราจะเป็น conscious creator ได้อย่างไรนะคะก็เลยจะเข้ามาสู่ session ที่สองนะคะคือสื่อสารอย่างไรให้มีประสิทธิภาพ